หัวหน้างานหรือเป็นผู้บริหารเราจะต้องมีการวางแผนที่ไว พร้อมที่จะมอบหมายว่าใครจะต้องทำงานนั้นให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด กระจายงานให้ไวแล้วก็ติดตามด้วยเมื่อวันนี้เรามอบหมายไปแล้วจะต้องบอกเขานะคะว่าขอดูช่วงไหน เมื่อมอบหมายไปอ่ะเราจะต้องขอข้อมูลพรุ่งนี้ได้ไหมเราต้องดูศักยภาพอยู่แล้วในการที่เขาทำในระบบเนี่ยมันก็จะใส่ข้อมูลไปได้เร็วเพราะข้อมูลทั้งหมดผ่านการคิดร่วมกันแล้วดังนั้นข้อมูลมีแล้วแค่เขาไปกรอกเข้าไปในระบบและเมื่อกรอกเข้าไปแล้วผลเป็นอย่างไรนะคะจะขอดูวันพรุ่งนี้ได้ไหมพอถึงวันพรุ่งนี้ไม่ต้องรอให้เขามานะคะเราก็ถ้าเขามาก่อนก็ดีแต่ถ้าเรายังไม่เห็นว่าเขามาเราก็ต้องถามก่อนว่าเป็นยังไงบ้างได้ไหมวันนี้โอเคไหมนะเขาก็จะแจ้งเลยว่าเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอย่างเงี้ยอันนี้คือการตามงานโดยที่ไม่ได้ถือว่าเป็นการจี้เพราะว่าถือว่าเราได้บอกไปเบื้องต้นแล้วแต่ถ้าหากว่าใครที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาและเป็นผู้ปฏิบัติงานนะคะคุณจะต้องบอกก่อนเลยตั้งแต่วันนั้นว่าถ้าทำไม่ทันหรืออะไรยังไงคุณจะต้องบอกหัวหน้าเลยไม่ใช่ไม่พูดแล้วก็ปล่อยให้เขารอพอเขาตามก็ไม่พอใจ เราจะต้องแฟร์ๆกันในเรื่องของการทำงาน